นายวิญญัติชาติมนตรี นะทนายความของนักโทษชายเด็ดขาดทักษิณ ออกมาขู่ครับ ขู่ว่าไงขู่ว่าผู้ใดเรียกร้องให้เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล ในฐานะผู้ป่วยของนายทักษิณชินวัตรโดยไม่ได้รับความยินยอม ด้วยการอ้างข่าวลือให้ร้ายนายทักษิณชินวัตรว่าไม่ได้ป่วยจริงไม่อยู่โรงพยาบาลตำรวจหรือเป็นอภิสิทธิชนทั้งกล่าวหาพาดพิงหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องอันเป็นกล่าวใส่ความยุยงส่งเสริมสนับสนุนให้บุคคลอื่นกระทำการละเมิดสิทธิของบุคคลที่เข้าข่าย กระทำความผิดกฎหมายละเมิดสิทธิของผู้ป่วยและละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงแม่ พูดไปได้ เอ้าจริงๆโอ้โหไม่ใช่พูดขู่ ว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวทักษิณนะ บรรดาข้าราชการหน่วยงานรัฐทั้งหลายที่กระทำการต่างๆวันนี้ ดูเหมือนจะจงใจที่จะเอื้อให้กับทักษิณชินวัตรนายวิญญัติก็ออกมาขู่ด้วยว่าอย่าไปแตะ ให้กูจะกลัวมึงเหรอไม่ได้ท้าทายไม่ได้อวดเก่ง อยู่ในฐานะจำเลยมันเยอะ ประโยชน์อย่างหนึ่ง ในฐานะจำเลยเมื่อโดนฟ้องก็คือการเรียกหลักฐานโดยใช้อำนาจศาลเนี่ยมาพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง ฟ้องสิครับ ฟ้องสินะ ถ้านาย วิญญัติเป็นทนายเก่งจริงนะก็มาเจอกับ ทนายผมชื่อทนายธนุ สุขบำเพ็ญ นะว่าความคดีหมิ่นประมาทให้ผม ยังไม่เคยแพ้ที เหตุผลที่ไม่แพ้ ไม่ใช่เพราะอวดเก่งเพราะเวลาผมพูด ผมมีหลักฐานมีข้อเท็จจริง และเป็นการพูด เพื่อประโยชน์สาธารณะ
เขาฟ้องได้ครับในความเห็นผมนะว่าคือการฟ้องนี่มันฟ้องได้อยู่แล้วใครจะฟ้องนี่เรื่องอะไรนี่ฟ้องได้อยู่แล้วนะไปฟ้องที่ศาล เพราะระบบของเมืองไทยนี่เป็นระบบ กล่าวหาครับใครกล่าวหาใครก็ได้นะครับการฟ้องร้องนี่มันเป็นเรื่องระบบกล่าวหาของเมืองไทยอ่ะที่มีคนมาถามว่าที่เขาบอกว่าจะฟ้องผู้ที่ไป กล่าวหาเขานี่ นะเราก็ต้องมาดูว่าสิ่งที่บุคคลนั้นเขาไปพูดถึงนี่พูดถึงเรื่องอะไรพูดข้อเท็จจริงไหมนะ หรือว่าไปใส่ร้ายเขา
อืมค่ะ
ไปเอานำเรื่องที่ไม่จริงไปกล่าวหาเขา อะไรทำนองนี้แต่ถ้าหากว่า ถ้าหากว่าคนที่ไปพูดถึงเขานี่พูดเอานำข้อเท็จจริงมาเสนอ นะครับนำข้อเท็จจริงมาเสนอ ให้ประชาชนทราบโดยเฉพาะสื่อมวลชนเนี่ยการเสนอข้อเท็จจริงนี่ มันก็เป็นเรื่องปกติที่สื่อมวลชนสามารถรายงานซึ่งเราต้องไปดูว่า อดีตนายกทักษิณเนี่ยเป็น บุคคลที่สาธารณะไหมนะ
ค่ะ
ถ้าเป็นบุคคลสาธารณะนี่ก็สามารถที่จะวิพากษ์วิจารณ์ได้ในสิ่งที่เห็นว่ามันไม่ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
วิพากษ์วิจารณ์คือกับการใส่ร้ายนี่มันก็ต่างกันอะไรอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นนี่
อืมค่ะ
ที่เขาบอกว่าจะฟ้องนี่คือผมว่ามันฟ้องได้แต่การฟ้องได้เหล่านี้นะครับมันจะ
อืม
ก็เป็นเรื่องที่ดีนะถ้าฟ้องเป็นเรื่องที่ดีเพราะถ้าเป็นฟ้องไปปั๊บนี่
ค่ะ
คนที่ถูกฟ้องก็เขาก็ต้องต่อสู้ว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยคือเป็นความจริง นะครับเขาก็สามารถ ใช้อำนาจของศาลขอให้ศาลออกหมายเรียกพยานต่างๆพยานบุคคล นะในการรักษานะรายงาน ว่ามีการรักษากันจริงไหม นะครับ ป่วยด้วยโรคอะไรเพื่อ เขาเรียกเวชระเบียนเนี่ยเขาสามารถจะขอให้ศาลออกหมายเรียกมาสู่ศาลได้สิ่งเหล่านี้ก็จะต้องเปิดเผยต่อศาล
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็เมื่อเปิดเผยต่อศาลแล้วนี่ข้อเท็จจริงปรากฏในชั้นศาลแล้วก็มันก็สามารถนำให้สาธารณชนเขาได้รู้ว่าเรื่องข้อเท็จจริงที่ มีการกล่าวหาแล้วก็ถูกนำไปสู่การฟ้องร้องนี่นะ
ค่ะ
มัน ก็จะน่าจะต้องถูกเปิดเผยขึ้นมาเพราะฉะนั้น
อืม
การฟ้องร้องนี่นะก็ต้องดูว่าผู้ฟ้องนี่เขา คุ้มไหมกับการฟ้องร้องนะครับฟ้องร้องไปแล้วนี่
อืม
ข้อเท็จจริงจะถูกนำมาเผยแพร่นำมาตีแผ่ ต่อไปหรือไม่นะครับก็ต้องคิดในหลายประเด็นนะครับถ้าคนที่จะฟ้องร้องนี่ว่าสิ่งถ้าหากว่าเขาไม่อยากให้พูดถึงนี่ถ้าเขาไปฟ้องร้องนี่มันก็ต้องพูดถึงอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
นะครับมันก็ต้องนำเสนอไปสู่ศาลอยู่แล้วเพราะนั้นเป็นเรื่องที่ การที่ บอกว่า จะฟ้องคนอื่นที่คุณทักษิณก็จะฟ้องคนอื่นนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่น่าคิดอยู่นะครับนะ
อืม
ก็อย่างที่ผมย้ำว่าใครจะฟ้องก็ได้เพราะเป็นระบบกล่าวหานะครับนะแต่ว่า เมื่อไปพิสูจน์กันแล้วนี่ว่าคนที่ถูกฟ้อง นั้นเนี่ยเขา นำเสนอข้อเท็จจริงหรือไม่เท่านั้นเองนะครับถ้านำเสนอข้อเท็จจริงศาลก็คงไม่ลงโทษเขาหรอกครับนะ
ค่ะ อืม
แม้ว่าเรื่องความผิดหมิ่นประมาทนี่จะเท็จจะจริงนี่ มันเป็นความผิดได้ทั้งหมดนะแต่ถ้าเป็น ความจริงที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะนะเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมนะครับมันก็ ศาลก็น่าจะไม่ลงโทษหรอกครับนะครับ
อืมค่ะ
นะเพราะ สิ่งที่ผ่านมาถ้าหากว่าเป็นเรื่องต่อสาธารณะเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะนี่ศาลเขาก็ไม่ลงโทษผู้ถูกฟ้องครับในประเด็นนี้
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับ
และไม่ใช่แต่ผมนะครับที่ไม่กลัวใครๆเขาไม่กลัวทั้งนั้นที่ออกมาเคลื่อนไหว นะ วันก่อนนะครับนายพิชิต ชัยมงคล นะน้องตั้มเนี่ย จากคปท.หรือเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศเนี่ยก็ท้าเหย่งๆให้ฟ้องเนี่ยเขาก็รออยู่ เอาเลยครับคุณวิญญัตินะครับแต่นะ นอกเหนือผมจะมั่นใจทนายความของผมแล้วเนี่ยนะ ผมอยากจะบอก ข้อมูล ให้คุณวิญญัติได้รับรู้ ว่า เรื่องที่ผมทำอยู่เนี่ยนะ และคุณครูจะฟ้องเนี่ยนะสหประชาชาติ รับรอง การกระทำของผมนะผมไม่ได้พูดเองนะ นี่ผมต้องอ้างคุณอังคณาลีนะไพจิตรคณะทำงานด้านการบังคับสูญหายโดยไม่สมัครใจ องค์การสหประชาชาติคุณอังคณาเคยเป็นคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนคุณอังคณาเธอว่าไว้อย่างนี้ครับ กรณีนอนนานชั้น 14 ซึ่งจะครบ 120 วันในอีกไม่นานและหากจะขยายต่อต้องมีการทบทวนและต้องแจ้งรัฐมนตรียุติธรรมเพื่อทราบ ซึ่งในการชี้แจงต่อสังคมดูเหมือนจะมีความคลุมเครือโดยอ้างสิทธิความเป็นส่วนตัวของผู้ป่วยจนหลายฝ่ายกังวลว่าอาจจะเป็นการสร้างความไม่เท่าเทียมการเลือกปฏิบัติซึ่งกระทบต่อหลักนิติธรรมอันเป็นหลักการสำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตยหลักการสิทธิความเป็นส่วนตัว ได้รับรองไว้ในกติกาสากลว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองที่ประเทศไทยเป็นภาคีต่อคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนสหประชาชาติ ได้ออกความเห็นทั่วไปที่ 16 เพื่ออธิบายความหมายสิทธิความเป็นส่วนตัวซึ่งรัฐไม่มีอำนาจแทรกแซงเป็นส่วนตัวโดยพลการของบุคคลแต่สิทธินี้ไม่ใช่สิทธิสมบูรณ์ข้อ 7 ของ GC 16 จึงกล่าวถึงข้อยกเว้นเรื่องสิทธิความเป็นส่วนตัวไว้ว่าเนื่องจากทุกคนอาศัยอยู่ร่วมกันในสังคมการคุ้มครองความเป็นส่วนตัวจึงจำเป็นต้องสัมพันธ์กันอย่างไรก็ตาม เจ้าหน้าที่สาธารณะผู้มีอำนาจควรจะสามารถหรือเรียกร้องข้อมูลดังกล่าวเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวของบุคคลซึ่งมีความจำเป็นต่อผลประโยชน์ของสังคม ตามที่เข้าใจภายใต้กติกานี้เท่านั้น ดังนั้นคณะกรรมการจึงแนะนำให้รัฐต่างๆควรระบุในรายงานของตนถึงกฎหมายและข้อบังคับที่ควบคุมแทรกแซงที่ได้รับอนุญาตต่อชีวิตส่วนตัวเห็นไหมครับ ชัดไหมครับ แทรกแซงได้ถ้าเป็นประโยชน์สาธารณะและเกี่ยวข้องกับบุคคลอื่นก็ เราจะได้เห็นกันคุณวิญญัติฟ้องมา